เดิกครับ มื้อนี้ไปหลกกระเทียมมา เห็นกระเทียมสดอยู่หนานผักหลกมาใหม่ๆแบบนี้ครับ เอามาใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บคือกันเด้ครับ มื้อนี้สิได้มาตำบักหุ่งครับ แต่ว่าใส่กระเทียมสดหลกมาจากหนานนี่แหละ เอาบักพริกลงไปตำเลยครับ พริกแห้งกับพริกสดครับผม เอาหมกลงไป ตอนบักหุ่งจักหน่อย สากตำเลยครับ เข้ากันขนาดครับ กับกระเทียมสดๆ ตำพริกเลยแหละครับ เมนูนี้กินได้ตลอดครับผม ตำละเอียดมุ่นดีแล้วเด้ครับ บัดนี้สิมาปรุงเครื่องกันเลยเด้ครับ ทีนี้จะมาปรุงเครื่องกันเลย น้ำปลาร้าครับ ลงไปเลย น้ำปลาร้านัวๆ น้ำปลานิดนึงครับผม ผงนัวครับ ผงนัวลงไป ผงนัวแล้วก็เติม มื้อนี้ผมสิเติมน้ำตาลครับผม น้ำตาลนิดนึง ผู้ใดบ่มักน้ำตาลก็บ่ต้องใส่เด้อครับ บ่ใส่ก็แซ่บคือกัน แต่ว่าผมว่าผมมักไปน้ำตาลหน่อยนึงครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ มะนาวแป้นครับ หอมๆ อยู่ข้างหลังนี่เด้อครับ ผู้ใดบ่มีกินมาเอาได้เลยครับ นี่แหละ ต้นอยู่ข้างหลังผมเริ่มเป็นหมากหลายแล้วครับ เอาเปลือกใส่ไปนำครับ หอมๆ แล้วก็กระเทียมครับ เทียมสดที่เตรียมไว้ลงไปเลย กระเทียมสดๆแบบนี้ โอ้ หอมดี หลกมาจากหนาน มาทำความสะอาดหว่างหั้นนี่แหละครับ เขือเคียครับ ลงไปเลย เขือเคีย แล้วก็ปาดมะเขือใส่นำครับ มื้อนี้ใส่มะเขือพร้อม เข้ากันคือกันนี่กับตำบักหุ่ง ตำเครื่องปรุงให้มันเข้ากันจักหน่อยครับผม ขาดแต่ปูดองครับ แต่ว่าบ่มีปูดอง ส่ำนี้ผมก็ว่ามันแซ่บแล้วแหละ โอ้ หอมขนาด น้ำลายแตกแล้วครับ เมนูนี้เฮ็ดยามใดน้ำลายแตกตลอด เอาบักหุ่งลงไปเลยเด้อครับบัดนี้ นี่ก็เอาบักหุ่งที่ฝานไว้ลงไปเลย มาเด้อครับเด้อ มากินตำบักหุ่งนำกันครับมื้อนี้ รอบเดิกครับ รอบเดิกมันเป็นบ่ส่วงจั่งใดบุครับ คิดอยากตำบักหุ่งครับมื้อนี้ ท่านผู้ชมคิดอยากบ่ มาเด้อครับเด้อ มากินนำกัน หอมห่วยๆ หอมเป็นตาแซ่บอยู่ครับ เป็นเมนูที่เฮ็ดยามใดน้ำลายแตกยามนั้นครับ เมนูนี้แหละ เดี๋ยวจะมาชิมดูครับ ชิมดูก่อน มันสิเป็นจั่งใด ตอนมะเขือนำไหมครับ นัวพอดีครับผม ความเผ็ดสะใจอีหลี หอมกระเทียมสดพร้อม มา มา มาครับ มาเด้อ มากินตำบักหุ่งนำกันมื้อนี้ โอ้ ส่วงแท้ครับ เทิงเผ็ด เทิงเผ็ด เทิงแซ่บ มา มา มาครับ มื้อนี้ ผมพากินตำบักหุ่งแล้วครับมื้อนี้ เมนูอาหารบ้านๆ นี่แหละครับ เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บคือเก่าล่ะ ท่านผู้ชมลองไปเบิ่งเด้อ ใส่กระเทียมหลกมาจากหนานใหม่ๆ แบบนี้ครับผม ล้างทำความสะอาดดีๆ แล้วปาดบักเขือใส่นำ โอ้ เข้ากันคักกับตำบักหุ่ง ได้รสชาติอาหารบ้านๆ อีสานบ้านเฮาอีหลีครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูตำบักหุ่งแล้วครับ มาๆ ครับ มาแซ่บๆ นำกันบัดนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม